สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีเมถุน ในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2563 ชาวราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดวันที่ 21 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนายน ก็ดวงนี้ เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันก็อาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ ของแต่ละฝั่งก็อาจจะสลับกันได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆกันนะจ๊ะ โอเค มา เดี๋ยวมาเริ่มดูกันค่ะว่า ชาวราศีเมถุนที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Tower The World Ace of Pentacles 8 เหรียญ King of Wands ราชาถือไม้เท้า Five of Wands ห้าไม้เท้า โอเค เมถุน ชาวเมถุนจ๋าในช่วงที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์ บางสิ่งบางอย่างของคุณและเขา คือ ความสัมพันธ์ มันสั่นคลอนหรือมันถูกทำลายแบบกระทันหัน โดยไม่ทันตั้งตัว คุณและเขาอาจจะมีประเด็นหรือมี เรื่องที่เหมือนขัดแย้ง ขัดใจ ขัด อะไรก็แล้วแต่ คุณทั้งสองคนมันคืออะไรนะ มีเหมือนมีเกณฑ์ที่ ทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันจบกันอย่าง กระทันหัน และคุณกับเขาเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้มีการเคลียร์กันแบบชัดเจนว่า จะยังไงกับความสัมพันธ์ คือเลือกที่จะ จบ เลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะไม่คุย เลือกที่จะบล็อก เลือกที่จะไม่สื่อสารกันเลยอะ เพราะเหมือนไม่เข้าใจกัน คุยกันยังไงก็ไม่เข้าใจกัน มีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันทำลายความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ซึ่งคนคนนี้ คุณค่อนข้างใช้เวลากับคนคนนี้มาก ใช้เวลาในการพูดคุย ใช้เวลาในการที่จะสื่อสาร หรือสานความสัมพันธ์กับคนคนนี้ คือนานมากกว่าจะ up ทีละ step กว่าจะ up ทีละขั้น กว่าคนคนนี้จะเปิดใจ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่ เขาเป็น King of Wands นะคะ เขาเป็นคนที่ มีเสน่ห์กับทุกๆคน เป็นคนที่ ดูเป็นคนที่อะไรนะ ร่าเริง ดูเป็นคนที่เป็นผู้ให้ หน้าตาดี ดูแบบ ดูมีเสน่ห์ มีแต่คนเข้าหา การวางตัวในความสัมพันธ์เขาก็จะดูเป็นคนที่แบบ ทำตัวเหมือนเข้าถึงยากนิดนึง กว่าจะได้คุยกับเขา กว่าจะได้สานความสัมพันธ์กับเขา กว่าจะได้รู้จักเขาแบบลึกซึ้ง ทีละนิด ทีละนิดเนี่ยมันยากมาก มันใช้เวลากว่าจะผ่านไปทีละด่าน กว่าเหรียญ จะ อะไรนะ กว่าจะทำเหรียญเสร็จไปทีละแบบ คุณเข้าใจไหม มันใช้เวลากับคนคนนี้มาก เพราะว่า ค่อนข้างจะลีลานะคะ คนคนนี้ค่อนข้างจะลีลา เพราะเขาคิดว่าเขาเองก็มีดี เขาเองก็หน้าตาดี เขาก็มีสิทธิ์เลือก การที่ใครจะเข้ามาคุย ก็อยากคุยก็เข้ามาคุย คุยได้ แต่ว่า ก็นิดนึงอะ ทำตัวเข้าถึงยากนิดนึงนะคะ ทำตัวให้ดูน่าค้นหานิดนึง นะคะ ไม่รู้ว่าให้หาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะคะ เนาะ มีสิทธิ์เลือก แล้วคนคนนี้มีเกณฑ์ที่ว่าเป็นคน ชาวต่างชาติด้วย หรือคุณกับเขาว่าสื่อสารคนละภาษา มันเลยทำให้มันมีการ ขัดแย้ง ขัดความรู้สึก ขัดใจ หรือทะเลาะไม่เข้าใจกัน แล้วมันความสัมพันธ์มันจบกันไปอะค่ะ นะคะ มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติ หรือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือไม่ก็คนคนนี้เป็นคนที่ เขาเป็นคนที่ดีพอตัว มีดีพอตัวเลยแหละ หน้าตาดีเป็นคนที่ มีเสน่ห์อะค่ะ กับทุกๆคน และการที่คุยกับเขาอะ ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนคุณคุยกับเขา คุยกับเขามานานอะ แล้วกว่า จะถึงขั้นเนี้ย นั่นแหละค่ะ แต่ความสัมพันธ์มันดันจบไปเนี่ย เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะว่า อ๋อ คนที่ชาวราศีเมถุนนึกถึงนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไร มาดูกัน The Magician The Hangman Queen of Pentacles The Star แล้วก็ Nine of Wands ขอโทษนะคะ Nine of Wands ก็คือ9ไม้เท้า โอเค คนที่ชาวราศีเมถุนนึกถึงนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คนคนนี้ค่อนข้าง เหมือนเขานิ่งคิดอะไรบางอย่าง เหมือนเขานิ่งเพื่อที่จะคิดและไตร่ตรองในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา เขาคิดที่จะหาคำตอบหรือหาหนทางอะไรบางอย่าง กับความสัมพันธ์เนี้ย พยายามคิด หาทางออกที่ดีที่สุด ความสัมพันธ์ที่มันทำให้เขาได้อย่างที่เขาต้องการ แล้วมันดีสำหรับเขาอ่ะ เพราะว่าความรู้สึกของเขาเนี่ย เขายังคงนึกถึง ความสัมพันธ์ ของคนเก่าๆ ยัง นึกถึงว่า คุณน่ะ เป็นคนที่มีค่า สำหรับเขาอ่ะ คือการที่คุณจากไปหรือว่าการที่คุณไม่ได้พูดคุยหรือว่าไม่ได้พูดคุยกับคุณเนี่ย มันทำให้เขารู้แล้วว่า ที่จริงคุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขามากเลยนะ คุณเป็นคนที่ ดีและก็มีคุณค่าในตัวเองมากๆ นั่นแหละค่ะ หลังจากที่เขาได้คิดอะไรมาเยอะแยะ นิ่งคิด ไตร่ตรองในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันทำให้เขาคิดได้ว่า คุณก็เป็นคนที่มีค่าสำหรับเขา แล้วเขาก็รู้สึกดีกับคุณ ทำไมนะ ทำไมเขาถึงได้แบบ ทำแบบนั้นกับคุณไปอ่ะ เพราะว่าดูแล้วท่าทางคุณก็ ปิดกั้นกับเขาแล้วนะตอนเนี้ย คุณอาจจะ มีกำแพงกับเขาแล้ว คุณอาจจะ ไม่อยากที่จะพูดคุยกับเขาแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนกับว่าเขากลัว เขาก็กลัวด้วยว่าถ้าเขาเข้าหาคุณหรือว่าอยากจะให้คุณให้อภัยกับเขาอ่ะ เขาก็กลัวว่าคุณจะไม่ให้อภัยอ่ะ เขาก็กลัวว่าคุณจะไม่สนใจ เขาก็ กลัวว่าคุณจะปฏิเสธ หรือแบบ ปัดเขาไปจากชีวิตคุณอ่ะ พยายามคิดค่ะ คนคนนี้พยายามที่จะคิดหาวิธีต่างๆ หรืออยากจะให้มีปาฏิหาริย์หรืออะไรสักอย่างที่ทำยังไงก็ได้ให้คุณอ่ะ ให้อภัยเขา เพราะเขารู้แล้วว่าเขาก็รู้สึกดี แล้วก็ คุณก็มีค่า แล้วเขาก็รู้สึกรักคุณอ่ะ ประมาณเนี้ย แต่เหมือนจะแบบว่าจะมีความระแวดระวัง แล้วก็แบบกลัวว่าคุณจะยังไงกับเขา กลัวว่าการเข้าหาคุณณตอนนี้มันจะได้ผลไหม คุณจะให้อภัยเขาไหม อะไรเงี้ย เหมือนเขากังวลอ่ะ ก็เลยแบบอาจจะต้องใช้เวลาในการคิดนิดนึงอ่ะ เพื่อที่จะ ให้มันสำเร็จอย่างที่เขาต้องการอ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2563 สถานการณ์ความรักของชาวราศีเมถุน เป็นอย่างไรมาดูกัน King of Swords ราชาถือดาบ Five of Pentacles 5เหรียญ Nine of Cups 9ถ้วย The Temperance The Emperor โอเค มีความเป็นต่างชาติสูงนะคะ ชาวราศีเมถุนคนที่คุณคุยอยู่เนี่ย ใช่เปล่า ในช่วงของ <coughs> เดือนพฤษภาคม 2563 นะ <coughs> สถานการณ์ของคุณนะคะ ชาวเมถุน คุณจะอยู่ในช่วงของ อารมณ์แบบ <coughs> พยายามนิ่งอะ อารมณ์แบบพยายามที่จะสตรอง พยายามที่จะแสดงออกว่าไม่คิดอะไร ไม่รู้สึกอะไร เดี๋ยวขออนุญาตทานน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ เอาใหม่ ขอโทษนะคะ ชาวราศีเมถุนนะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมอ่ะ คุณพยายามที่จะทำตัวว่าไม่เป็นอะไรมากๆเลยนะ คุณจะพยายามทำตัวว่าไม่รู้สึกอะไร ฉันอยู่ดี ฉันสตรองดี ไม่ได้เจ็บ ไม่ได้ปวดอะไรทั้งนั้น ค่อนข้างจะดูแข็งกร้าวและดูเย็นชามากๆในช่วงเดือนพฤษภาคม ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขดี ฉันโอเค ใครจะไปไหน ใครจะอะไรยังไง ช่างหัวมัน ฉันโอเค ฉันสตรอง นะคะ ฉันเก่ง ฉันมีความสามารถ อะไรประมาณเนี้ย แต่ไง แต่ในใจนี่แบบ โอ้โห รวดร้าวนะคะ ในใจของชาวราศีเมถุนค่อนข้างจะมีความอ้างว้าง มีความ <coughs> เหงาอ่ะ มีความโดดเดี่ยว มันรู้สึกว่า มันถูกทอดทิ้งแล้วมันแบบ มันเหงาอ่ะ มันอ้างว้าง แต่พยายามที่จะแสดงออกว่า เฮ้ย โอเค ฉันโอเค ฉันมีความสุข ณ ตอนนี้ถึงจะเป็นแค่9ถ้วย แต่ก็เป็น 9ถ้วยที่ เฮ้ย มีความสุขดี เฮ้ย เฮ้ย อะไรเงี้ย ในช่วงของเดือนพฤษภาคมอ่ะ <coughs> คุณจะอยู่ในช่วงของการ balance อารมณ์ นะคะ พยายามที่จะ ปรับปรุง อารมณ์ จากที่มันเหงาหงอยจากที่มันอ้างว้างเนี่ยแหละ <coughs> ขอโทษนะคะ <coughs> จากที่มันรู้สึกแบบว่าโดดเดี่ยวคุณพยายามที่จะ balance อารมณ์ให้มันเป็นปกติที่สุด นะคะ จากคนคนนี้ คนที่เป็น The Emperor คนที่อาจจะเป็นชาวราศีเมษหรือเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่ค่อนข้างคุณก็รู้ว่าเขาคนเนี้ย ก็มีความ ไม่แคร์ใครเหมือนกันเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ย รักษาหน้าของตัวเองเป็นอย่างยิ่งเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีเป็นอย่างมากเป็นคนที่ไม่ยอมอ่อนข้ออะไรให้ใครเพราะว่า เขาเป็น The Emperor ไงค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆหรือเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติราศีเมษหรือเป็นอะไรต่างๆที่การแสดงออกของเขาเนี่ย เขาเป็นคนไม่แสดงออกอะค่ะต่อให้เขารู้สึกยังไงเขาก็จะไม่แสดงออกเก็บอารมณ์มากๆแล้วก็ทำตัวเหมือนไม่รู้สึกอะไรเนี่ยแหละ คุณพยายามที่จะปรับอารมณ์หรือทำใจให้มันปกติมากที่สุดในช่วงของเดือนพฤษภาคม เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะว่าคนที่ชาวราศีเมถุนนึกถึงเนี่ย ในช่วงของเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรAce of Pentacles 8เหรียญ Seven of Pentacles 7เหรียญ Six of Pentacles 6เหรียญ <coughs> Nine of Cups อัศวินถือถ้วยSix of Wands 6ไม้เท้า คนคนนี้นะคะในช่วงของเดือนพฤษภาคม เขาจะมีการคิดทบทวนในเรื่องของความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณและเขาที่ผ่านมา ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในอดีตมันเกิดจากอะไร มันเกิดด้วยเหตุผลอะไรทำไม ผลลัพธ์ที่ได้มามันเป็นแบบนี้ การที่เขาได้ ทุ่มเทหรือทำอะไรลงไปในอดีตอะ เพราะอะไรมันถึงเกิดผลลัพธ์แบบนี้เขาทุ่มเทพอหรือยังเขาทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้พอหรือยัง สรุปว่าสิ่งที่เขาคิดได้คือ ก่อนหน้านี้ ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่เขามีให้คุณ มันดู เหมือน มันน้อยอ่ะ เขาได้รู้แล้วว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้เห็นค่า หรือให้ความสัมพันธ์กับคุณขนาดนั้น จากการที่เขาได้กลับไปคิดหรือทบทวนในอดีตเขารู้แล้วว่า ที่ผ่านมาเขาอาจจะละเลยคุณเขาอาจจะละเลย ความรู้สึกคุณ เขาอาจจะมองข้าม ความรักของคุณไป ตอนนี้เขารู้แล้วเขาเลยอยากที่จะมอบ ความรู้สึก ให้มันเท่า หรือให้มันมากกว่าที่คุณให้เขา เขาอยากจะมอบเขาอยากจะไปให้ความรักกับคุณ มากกว่าที่ก่อนหน้าเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้ให้ขนาดนั้นเขาคิดได้แล้วนะคะว่าเขาจะทำแบบนั้น เขารู้แล้วว่าเขาต้องให้ความรักกับคุณและเขาก็พร้อม ที่จะมอบความรักให้กับคุณ นะคะ มอบทั้งถ้วยทั้งแบบรู้แล้วว่าต้องให้กับคนคนนี้รู้แล้วว่าต้องทำอะไรกับคนคนนี้นะคะ มอบทั้งถ้วยแล้วก็มงกุฎเลยแหละ เพราะเขาก็รู้ค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันยาวนานและมันใช้เวลา นะคะเขาก็รู้ว่าที่ผ่านมา กว่ามันจะ พัฒนาหรือกว่ามันจะรู้สึกเนี่ย มันค่อนข้างใช้เวลาแล้วเขาก็ทบทวนมันอยู่ค่ะ แล้วก็รู้แล้วว่า อยากจะมามอบความสัมพันธ์อยากจะมอบความรักที่ดีความรักที่มันมั่นคงมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสำเร็จความ ประสบความสำเร็จในความรักให้กับคุณ ประมาณเนี้ย ขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรชาวราศีเมถุนมาดูกัน Prince of Cup Prince of Cup อันนี้ก็เหมือนกับอัศวินถือถ้วยนะคะ Princess of Wands อันนี้หมายถึงเด็กถือไม้เท้า Prince of Swords อันนี้อัศวินถือดาบ Yes Ask your angel โอเค Recovery แน่นอนนะคะ ในไพ่อยากจะบอกกับคุณนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคม มันมีการมอบความรักมันมีการพุ่งเข้าหาความสัมพันธ์เนี่ย มันมีการ มุ่งอะค่ะ เพื่อไปสื่อสารความสัมพันธ์หรือ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กันแบบ รวดเร็วกันแบบ รุนแรงกันแบบ พุ่งแรงมากนะคะเพื่อที่จะแบบมอบความรักมอบความสัมพันธ์เนี้ยนะคะคุณจะได้เจอกับ คนที่เขาเข้ามาแบบมาขอความรักคุณแบบ เร่าร้อนแบบรุนแรงนิดนึงนะคะเพราะเขาจะพุ่งมาแบบมี passion กับคุณสูงมากนะคะมานิ่มๆไม่มานะคะเขาจะมาแรงๆนิดนึงซึ่งไพ่ก็จะบอกว่า yes ใช่แหละ มันเป็นอย่างนั้นแหละนะคะสิ่งที่ไพ่อยากบอกอีกก็คือ ask your angel หมายถึงว่า ถ้าคุณมี ข้อสงสัยหรือว่าคุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์กับคนคนนี้มันจะเป็นไปได้ไหม มันจะโอเคไหมอะไรเงี้ย ไพ่บอกว่าอยากให้คุณถามกับนางฟ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใดๆท่านใดก็ได้ที่คุณนึกถึงหรือว่าคุณศรัทธาหรือคุณเคารพ แต่ คุณอะ ต้องปฏิบัติดีนิดนึงนะคุณจะต้องแบบ อยู่ในศีลในธรรมนิดนึงถ้าคุณอยากจะถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย นะคะมันจะทำให้คุณได้คำตอบหรือได้ทางออกในเรื่องของ สิ่งที่คุณต้องการหรือสิ่งที่คุณอยากจะถามอะได้อย่างดีนะคะ ถ้าคุณอยากถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้อยู่ในที่นิ่งๆที่ที่สงบตั้งจิตถามเขา ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าง แน่วแน่และนิ่งนะคะ นั่นแหละค่ะและเดี๋ยว ไม่ว่า คำถามที่คุณจะถามคืออะไร ท่านจะตอบคุณมาโดยที่ อาจจะมาในนิมิตฝันหรืออาจจะแบบอยู่ดีๆคุณก็แบบ นึกขึ้นได้ว่า มันเป็นอย่างนี้แหละทางออกของความรักครั้งนี้มันเป็นแบบเนี้ย คือคุณจะสามารถรู้ได้เลยแต่ คุณต้องเป็นคนที่ปฏิบัติดีนะคะอันนี้ขอนิดนึง ถ้าคุณทำดีคุณคิดดีคุณอยู่ในศีลในธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่อสารกับคุณได้อย่างแม่นยำแล้วมันชัดเจนนะคะ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกนิดนึง แล้วก็ recovery ก็คือการฟื้นตัวหรือการที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันฟื้นคืนขึ้นมา มันมีการที่ ฟื้นคืนชีพอ่ะเขาเรียกอะไรนะความสัมพันธ์เนี้ยมันกลับมาฟื้นตัวกันอีกครั้งทั้งคุณและเขานะคะในช่วงเดือนพฤษภาคม ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ มาแบบเร่าร้อนกันเลยทีเดียวโอเค ขอดูหน่อยค่ะว่าราศีอะไรดาวอะไรธาตุอะไรที่มีอิทธิพลกับชาวราศีเมถุนนะคะมาดูกัน Water ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก จูปิเตอร์ ราศีธนู แล้วก็เมอร์คิวรีนะคะ ราศีเมถุน โอเค ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก จูปิเตอร์ธนู แล้วก็เมถุน โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามช่องนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย